คืนนี้เราจะพาทุกคนไปเจอเรื่องที่ถ้าคุณขับรถผ่านถนนสายหนึ่งในจังหวัดศรีสะเกษตอนกลางคืน อาจทำให้หัวใจคุณหยุดเต้นได้ทันที เรื่องราวของสิ่งลึกลับที่ไม่มีใครกล้าท้าทาย มันคือปอบหมาดำ ใช่ครับ ปอบหมาดำไม่ใช่แค่ผีธรรมดา แต่เป็นผีที่ถูกเล่าขานว่ามีรูปร่างเหมือนหมาดำตัวใหญ่ ขนดำมืดมองแทบไม่เห็น ดวงตาแดงก่ำเหมือนเพลิงที่ลุกโชติช่วงในความมืด หลายคนที่เคยขับรถผ่านถนนสายเก่าในศรีสะเกษช่วงกลางคืน เล่าว่ามีหมาดำตัวใหญ่มากกระโดดตัดหน้ารถ โดยไม่มีทีท่าว่าจะกลัวใครทำให้คนที่เห็นต้องรีบเหยียบเบรกจนแทบหยุดหายใจ
และนี่ไม่ใช่หมาดำธรรมดา เพราะเชื่อกันว่าปอบหมาดำเป็นสัตว์ที่ปอบเลี้ยงไว้ เพื่อหาอาหารในความมืด ถ้าหมาดำกินอิ่ม เจ้าของก็จะอิ่มไปด้วย แต่ถ้าหมาดำเจ็บ เจ้าของก็จะเจ็บตามไปด้วย เป็นความสัมพันธ์ที่ผูกพันและน่ากลัวเกินกว่าที่จะจินตนาการได้
ลองคิดดูสิว่า คุณกำลังขับรถในความมืด แล้วจู่ๆก็มีหมาดำยักษ์ตัวหนึ่งโผล่มาตัดหน้ารถ พร้อมกับดวงตาแดงๆที่มองตรงมาที่คุณ มันเหมือนเป็นคำเตือนหรือสัญญาณบางอย่างที่ไม่ควรมองข้าม
คนในพื้นที่ยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า พวกเขารู้สึกถูกจับตามอง ถูกตามติด แม้หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปแล้ว ก็ยังมีความหวาดระแวง และไม่กล้ากลับไปในที่เดิมตอนกลางคืนอีกเลย
นี่คือเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อกันมาหลายรุ่น เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวอีสาน ที่ยังคงทำให้หลายคนขนลุก และไม่กล้าลองทดสอบ
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรื่องลี้ลับและตำนานน่ากลัว อย่าลืมเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจ และระวังตัวหากมีโอกาสต้องผ่านถนนสายนี้ในความมืด
ขอบคุณที่ติดตามฟังเรื่องราวปอบหมาดำในวันนี้ หากชอบคลิปแนวนี้กดติดตามไว้เลยนะครับ เพราะเรายังมีเรื่องเล่าสุดหลอนรอเล่าให้ฟังอีกมาก
เจอกันใหม่ในตอนหน้า แล้วอย่าลืมรักษาความปลอดภัยตัวเองดีๆครับ สวัสดีครับ